แล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทีม เอส ซี Gang ด้วยค่ะ
น้องแก้มอีกละ
สวัสดีจ้าโดราเอมอน วันนี้พวกเรามีการแสดงสุดพิเศษจะมามอบให้ เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Beloved โดราเอม่อน พวกเราขอให้โดราเอม่อนเป็นขวัญใจของเด็กๆทุกคน และน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะ วันนี้เสนอตอน Anniversary Beloved โดราเอมอน
มีอะไรแต่เช้าเรื่องราวต่างๆนานาดูแปลกตามากๆเลย มีอะไรหลากหลายที่ยังไม่เปิดไม่เผยที่ไม่เคยได้คุ้นใจ ทุกที่ทุกแห่งในสายตาไม่มีที่เธอสายตาที่คุ้นเคย เป็นวันที่สดใสเกินเอ่ยโอใจเอ่ยไม่ใช่ได้ไง คึกคักใจมันช่างคึกคักใจมันช่างเป็นหนักยิ่งกว่าเสียปากหัวใจ คึกคักยิ่งกว่าอยู่ที่ใดในชีวิตก้าวใหม่ตื่นตาตื่นใจ ไปทุกอย่าง มองอะไรที่ไหนดูไปมันอยู่สวรรค์ทำเอาใจฉันโอนเอ็น มองอะไรกี่ครั้งท่ามกลางทุกอย่างที่เห็นยังเต้นเต้นถึงหัวใจ ทุกที่ทุกแห่งในสายตาไม่มีที่เธอสายตาที่คุ้นเคย เป็นวันที่สดใสเกินเอ่ยอดใจเอ่ยไม่ใช่ได้ไง คึกคักใจมันช่างคึกคักใจมันช่างเต้นหนักยิ่งกว่าเสียปากหัวใจ คึกคักยิ่งกว่าอยู่ที่ใดในชีวิตก้าวใหม่ตื่นตาตื่นใจ ไปทุกอย่าง โอ้โหฮะอู้ โอ้โหฮะอู้ โอ้โหฮะ ทุกที่ทุกแห่งในสายตาไม่มีที่เธอสายตาที่คุ้นเคย เป็นวันที่สดใสเกินเอ่ยโอใจเอ่ยไม่ใช่ได้ไง คึกคักใจมันช่างคึกคักใจมันชักเต้นหนักยิ่งกว่าเสียปักหัวใจ คึกคักยิ่งกว่าอยู่ที่ใดในชีวิตก้าวใหม่ตื่นตาตื่นใจ คึกคักใจมันช่างคึกคักใจมันชักเต้นหนักยิ่งกว่าเสียปักหัวใจ คึกคักยิ่งกว่าอยู่ที่ใดในชีวิตก้าวใหม่ตื่นตาตื่นใจ ไปทุกอย่าง โอ้โหฮะ จากความรักเราครบรอบในวันนี้และจะดีแสนดีอีกนานเท่านั้น ยิ้มให้กันและกันให้กับวันที่แสนหวาน Happy Anniversary Happy Anniversary
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะตื่นตาตื่นใจทีม เอส ซี แก๊งโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมเลยนะคะโรงเรียนนี้ ตัวแทนหนึ่งคนค่ะแนะนำโรงเรียนตัวเองให้กับทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ เรียนเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีม เอส ซี Gang นะคะ มาจากโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ เป็นตัวแทนของภาคเหนือค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเวลาให้สิบวินาทีเหมือนกับทุกทีมทุกโรงเรียนเลยค่ะมีอะไรอยากจะพูดกับเพื่อนๆแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่บ้างคะ
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันเด็กนะคะ หนูก็จะมาพูดเรื่อง การเป็นคนดีค่ะ ค่ะ ตรงกับความฝันวันเด็กปีนี้นะคะ ที่ว่ารอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ ถ้าเรามีครบทั้งสามอย่างนี้นะคะ พวกเราก็จะสามารถเป็นคนดีและเป็นเด็กดีได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยาดมยาลมยาหม่องด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวลงไปพักกันข้างล่างแล้วกันนะคะน้องๆเขาเต็มที่กันขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเหนื่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของแต่ละโรงเรียนแล้วล่ะค่ะใส่กันให้เต็มที่เลย